ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สนับสนุนโดยร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น ห้า จำหน่ายการ์ดเกมและอ c เซสซอรี่มากมาย นึกถึงการ์ดเกม นึกถึงร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น ห้า หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Shopee ร้านนัดการ์ด สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา Open Box กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เรามาจะมา Open Box นี่เลยครับผมโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมชุดเสริม High Class จักรวาลแห่ง VSTAR อ่าอันนี้เป็นชุดใหม่เลยนะครับผมที่เพิ่งออกมาเลย เขาบอกว่าชุดนี้ rate ดีมากๆเลย ซึ่งจะมีการ์ดแบบพิเศษนั่นก็คือการ์ด เอ อาร์ และการ์ด เอส เอ อาร์ เอ อาร์ นั่นก็คือ Art Rare ส่วน เอส เอ อาร์ คือ Special Art Rare นะครับผม ซึ่งในวันนี้กล่องนี้เขาการันตีแล้วว่าทุกๆซองเนี่ย ทุกๆซองจะมี V V Max หรือ V Star อย่างน้อยหนึ่งใบเลย และก็ซองหนึ่งประกอบไปด้วยการ์ดทั้งหมด สิบ ใบ มันเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะ ใน สิบ ใบนั้นอย่างน้อยๆเป็น V V Star หรือ V Max เลย หนึ่ง ใบนะครับผม แล้วก็มาดูกันว่า rate พิเศษเนี่ยจะออกอย่างไรนะครับ มาสำหรับคนที่ซื้อชุดนี้สองกล่องจะได้นี่ครับ เป็น promo card แบบนี้พิคาชูแบบนี้สวยๆเลยนะครับผม ทุกร้านค้าที่เป็นอ่ายิม battle เลย แล้วก็รวมถึง บี ทู เอส ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าซื้อ สองกล่องแบบนี้ก็จะได้ใบนี้ หนึ่ง ใบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมชุดเสริม High Class จักรวาลแห่ง VSTAR กันมากล่องที่ หนึ่ง ตอนนี้มาแล้วครับผม สิบ ซองของเรา มาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรเออมาดูกันว่าหูยนี่ไงสิบซองเห็นไหมแต่ซองนี้หนาปึกเลยนะ <laughs> ซองนี้หนาปึกเลยนะ ประกอบไปด้วยการ์ดข้างในสิบใบอุ้ยแข็งอยู่นะเนี่ยหนามากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะมาเปิดดูเออเปิดมาโจะเหมือนเดิมครับผมเราเจอซุยคุนตัวแรกเลย นี่ขอความร่วมมือในการทำแบบสอบถาม โอเคอ่ะเปิดมาปุ๊บโอ้ยเป็นจีบาคอย จีบาคอยลูนาโทนปึ๊บอุ้ยเลเวลบอลเลเวลบอลพัดหมุนวนไฮเปอร์บอลโอ้โหการ์ดเทรนเนอร์ได้สามใบแล้วนะในซองนี้ แต่ก็ได้เป็นเอสโอ้ยซาเชียนซาเชียนวีแล้วก็อ่าเป็นอะไรเนี่ยสติงเตอร์แล้วก็ได้ปิดผนึกปิดนภาอืมนี่ก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์แล้วนี่อันนี้เหมือนจะเป็นฟอยล์พิเศษปะอ่าอันนี้เป็นฟอยล์พิเศษฟอยล์พิเศษอืมโอเค เดี๋ยวต่อกันเลยปึ๊บอ่า เหมือนกันครับได้ซุยคุณ ได้เมรีฟ ปึ๊บ ลาพาร์ ปึ๊บ อะไรเนี่ยกาเอน่า Rescue Carry Lost Sweeper อุ้ยได้มิวทูมิวทูแต่เป็น V ธรรมดาแต่เป็นกาดีนะครับผมปึ๊บ ตัวทาคุณอุ้ย นี่อะไรอะ พลังงาน เอส อาร์ เหรอ ได้เป็นพลังงาน เอส อาร์ ได้เป็นพลังงาน เอส อาร์ อุ้ยสวยมากเลยดูดิ ในฟอยล์เป็นลายโปเกบอลแล้วก็เป็นลายของแบบลายนะอ่าประเภทของพลังงานด้วยสวยมากสวยมากวางไว้วางไว้ มาดูกันต่อจะสังเกตว่าทุกๆซองเนี่ยได้ V หรือ V Star เลยนะเออเรทดีมาก ปึ๊บอ่า ทึบ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยมานาฟี่ปึ๊บ ได้แล้วก็ได้ได้เทรนเนอร์ประมาณสามใบอุ้ย เซราโอราโอ้ยใคร แล้วก็ได้เมตามอนอุ้ยได้ได้มานาฟี่แบบฟอยล์พิเศษด้วยฟอยล์สุดหรู อ่า ได้มานาฟี่ซอยฟอยล์สุดหรู อ่าอันนี้เป็นฟอยล์อันนี้เป็นฟอยล์สุดหรู <laughs> แยกกันนะ มาระหว่างฟอยล์กับฟอยล์สุดหรูนี่นะปึ๊บมามาดูกันว่าซองนี้จะได้อะไร ชึบอ่าเป็นโซล็อก นะครับผม หุยโอ้โห ได้ Dark Patch มี Dark Patch แล้วก็ประกายแสงแห่งคามิเซเระนะครับผมชินโออ่าเลจิกิกัสตัวนี้เป็นโปเกมอนใหม่เป็นโปเกมอน V ตัวใหม่นะที่ออกในชุดนี้เท่านั้นนะ แล้วก็เป็นแอปโซ อุ้ยได้ Radiant เป็น Radiant ซาไน แล้วก็ฟอยล์พิเศษก็เป็น Ghost เอ้ย Radiant มี Radiant ด้วยโอเค โหเป็นเป็นชุดที่แบบ เปิดโคตรมันอะ <laughs> คือเปิดมันมือมากอะจะนึกภาพไปถึงตอนแบบ Shiny VMAX อะเอ้ยไม่ใช่ Shiny VMAX VMAX ให้ Max เออนึกภาพไปตอน VMAX ให้ Max นี่เทอร์ริส จึ๊บ จึ๊บอุ้ยเลจิดาโก ชึบอ่าคอนแขกๆเอ้ยมีคอนแขกๆให้ด้วย แล้วก็เพื่อนพ้องคิชูอ่าโดราเปียนอ่าแล้วก็คำสั่งของบอสแล้วเลจิกิกัสแล้วก็เป็นลูกอมฟอยล์วิเศษอ่าลูกอมฟอยล์วิเศษ ลูกอมอัดเม็ดเสริมพลังของ deck ฟิวชั่นนั่นเองนะฮะ อ่าต่อเลยนะครับผมโห อลังการว่ะชุดนี้เลจิล็อกนะครับผม โซลัว บาเคชา เลจิเอเลคีแล้วก็ได้เป็นอ่าซาคุโร Double Turbo Energy อุ้ยแล้วก็ได้อะไรเนี่ย กาล่าทันเดอร์ เป็น เอส เอ อาร์ อุ้ยนี้สวยมากเลย แต่ก็ต่อมาเป็นอุ้ยมิว มิวทูไม่ใช่มิวทูมิวฟิวชั่นหนึ่งตัว แล้วก็ได้เป็นอ่า เซกินะครับผม แล้วก็นูเอกอนนูเอกอนเป็นฟอยล์ปกติ ถ้าเกิดว่า อ่าใบเนี้ยถ้า เอ อาร์ ออกเนี่ย ฟอยล์พิเศษวิงวับจะไม่ออกนะครับ อืม มาดูกันต่อ โชว์เอาให้ อ่า เรายังไม่เจอ God Pack นะ เขาบอกว่าในเนี้ยมี God Pack God Pack คืออะไรรู้ไหม God Pack จะมีการ์ดที่เป็น rate เอส เอ อาร์ ทุกใบสิบใบ อืม ถ้าใครเจอ God Pack เนี่ย มาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์เลย ว่าโอ้ยพี่หนึ่งผมเจอ God Pack โอ้ยได้ฟิเซอร์ อ่าแล้วได้โซโลอาร์คผมเจอ God Pack เออมาขิงกันได้นะ มาขิงกันได้ ซื้อจากร้านไหนแล้วก็บอกว่าได้ God Pack ถ่ายรูปมา คอมเมนต์กันได้ ขิงได้เลย ปึ๊บ อ่า ตอนนี้พี่หนึ่งอยากได้ God Pack มากเลย อุ้ยรองเท้ารองเท้านั่นป่า ปึ๊บโอ้ย อาเซอุสเลยเหรอ เฮ้ยอาเซอุส จีบักคอย แล้วก็เป็นบีดารุอ่า ไฟวิ่งวิ่งเป็นเมรีฟนะครับผม รู้สึกว่าทุกซองแม่งแบบว้าวว้าวว้าวทุกซองเลยมีอะไรให้แบบว้าวได้ทุกซองเลย อ่ะต่อนะครับผม ชึบ อ่าดิโอรุ Rescue Carry จะมีการ์ดเทรนเนอร์มาสามใบอ่ะนี่เป็นพลังงาน ปึ๊บเฮ้ยโนกาจิ อ่าโนกาจิ เอ อาร์ สวยแล้วข้างหลังเป็นอุ้ย พระเจ้า ออกจนได้ว่ะ ทุกคน นี่คือ มิว ทู เอส เอ อาร์ หนึ่งในการ์ด ที่คนน่าจะตามหากันเยอะที่สุดในชุดนี้ มิว เอส เอ อาร์ อู้ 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 ชื่นใจ สวยมากอะทุกคนทุกคนดูดิ จริงๆจริงๆ art แบบเนี้ยจะมีทั้งหมดสองแบบ จะมีเป็นอ่ามิวทู V-Star เอส เอ อาร์ กับเป็นลิซาดอน V-Star เอส เอ อาร์ มันจะคล้ายๆกับอ่ามุมกล้องสองมุมอ่ะเออ โหใบนี้ เจ้าช่วยกล้วยไข่ทำไงดีวะเนี่ยทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> มือสั่นไปหมดแล้ว <laughs> ของดีของดีนานๆพี่หนึ่งจะได้เปิดเจอของดีอะทุกคน นะ ใครที่ดู Open Box ของพี่หนึ่งบ่อยๆจะเข้าใจว่า มันเปิดเจอของดีมานานขนาดไหนวะนี่เลพันดัสโอเคโอ้ยนี่ซองสุดท้ายไม่คาดหวังอะไรแล้วนะ ก็ อาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยเอ่อการ์ด เอส อาร์ หนึ่งใบอ่าไม่มีแล้วโอเค โอเค อ่าเราเป็นเลเวลบอลวิ่งวับนะครับโอเค นี่ นี่คือ rate หนึ่งกล่อง นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูดีกว่า rate หนึ่งกล่องมันเป็นยังไงนี่คือฟอยล์นะ นี่คือฟอยล์นะเยอะมากนะฟอยล์นะนี่มีแซลมอนด้วยแล้วก็นี่ เอ อาร์ กับ เอส เอ อาร์ จะมีรวมกันเนี่ยสี่ใบนะในกล่องที่พี่หนึ่งเปิด รวมถึงมิวทูด้วยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้มีสิบใบแน่นอนการันตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบอ๋อใบนี้คิดรวมเป็น V-Star เป็นสิบใบ นะครับผมแล้วก็เป็น พลังงานฟอยล์หนึ่งใบประมาณนี้แล้วก็มีเป็นเรเดียนหนึ่งใบ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูอีกกล่องหนึ่งว่าอีกกล่องหนึ่งอาการจะเป็นยังไงนะครับผมปึ๊บนี่อีกหนึ่งกล่อง ที่พี่หนึ่งเปิดสองกล่องเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อเราได้สองกล่องเนี่ยเราจะได้ promo หนึ่งใบไงอ่า promo ใบนี้หนึ่งใบนี่นี่ promo ใบนี้ นี่สำหรับใครที่อยากได้ promo ใบนี้ซื้อสองกล่อง ซื้อสองกล่อง คือพี่จะบอกเลยว่า ชุดเนี้ยซื้อไปเถอะแม่งคุ้มคุ้มแบบมากๆเลยอ่ะมันมีทั้งแบบ การ์ด rare แบบโอ้โห อ่ะมาดูกันว่ากล่องนี้จะได้อะไรนะถ้าได้เป็นลิซาดอนเนี่ย กรี๊ดเลย กรี๊ดโชว์หนึ่งที อ่าปึ๊บโอ้ยอาโคม่ามีอาโคม่าด้วย ฮิซุยเลเวลบอลแล้วก็โอ้ยซาเชียนใหม่ครับ <laughs> ไม่ซาเชียนมันเยอะจังวะแล้วก็เป็นลูคาริโอนะครับผมแล้วก็โอ้ยได้เป็นเป็นมาดาฟี่ฟอยล์พิเศษแล้วก็เป็นฟีเซอร์นะครับผมอ่ะ พี่หนึ่งเปิดมาสองกล่องเจอซาเชียนสองกล่องหรือว่าเขาจะเป็นเกลือวะ เขาจะเป็นเกลือประจำกล่องวะหรือว่า จะบอกว่าเกลือประจำกล่องก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่ามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะ เออหุ้ย Dark Patch อีกแล้ว ทางหิมะ อ่าตัวนี้ปึ๊บอุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมีมีลิลิยามะปึงซามาเซนต้าโอเคมีซาเชียนแล้วก็ต้องมีซามาเซนต้าถูกไหม เออ แล้วก็มีนี่โอ้ยเป็นกาลาฟิเซอร์กับกาลาทันเดอร์เลยนะครับผมอ่ะ อ่ะเป็นเรทอันนี้เป็น rate foil ปกติครับอ่ะ เปิดต่อไป เปิดกันไปยาวๆนะครับผม ตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งกล่อง อ่าอันนี้เป็นลาพาส ตอนนี้เป้าของพี่หนึ่งอ่ะถูกเลื่อนมาเป็นไอ้นี่ละเป็น God Patch ถ้ามี God Patch เกิดขึ้น ในคลิปนี้ บอกเลยว่าอุ้ยสวย ถ้าเจอ God Patch ในคลิปนี้บอกเลยพี่หนึ่งกรี๊ดดังลั่นเลยอ่ะอุ้ยลูนาโทนสวยมากเลยอ่ะ ใครเล่น deck ลูนาโทนโซล็อกเนี่ย เก็บไว้เลยนะสวยมากนี่อ่ะ โอ้โหสุดยอดมาก <laughs> เป็นชุดที่แบบเปิดโคตรมันอ่ะเปิดมันแบบมันมากอ่ะ อืมแล้วแล้วของในเนี้ย ต่อให้มันเป็นแบบเป็น rate ปกติ rate ที่ไม่ได้ดีมาก แต่มันก็เป็นการ์ดที่ใช้เล่นอยู่ดีอ่ะ อืม ไก่หน้าปึ๊บอ่าวิพวกพอฮิซุยออกพร้อมกันอ๋อเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ อ่าอยู่ในชุดนี้เท่านั้นนะ อืม อ่า นี่ปึ๊บอ๋อเป็นฟอยล์พิเศษนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่า กล่องนี้จะได้ Radiant เป็นอะไร ไอตัวพี่หนึ่งอ่ะ พี่อยากได้มุกเกนไดนา Radiant เพราะว่ามันเป็น อ่า Radiant ตัวใหม่ที่อยู่ในชุดนี้นะ ปึ๊บถ้าได้มุกเกนไดนาเนี่ย โอ้โหก็จะแบบ รู้สึกมีความสุขโอ้ยมีนี่ด้วยมีคิวาว่าด้วย ใครเล่นเล็กลอสโซนมีคิวาว่าให้ด้วยนะ วิอะไรอะ วิน่ารักอะนูเบิร์นดูดิ วิน่ารักอะ ปึ๊บอุ้ย ทุกคน ซาเชียน เอส เอ อาร์ เสียงคำรามแห่งดาบ เฮ้ยตัวนี้สวยจัง หืม วิซาเชียน เอส เอ อาร์ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอะเสียงคำรามแห่งดาบอะ อ๋อตัวพลังจิตนี่ว่าตัวพลังจิต โอ้ยสวยสวยสวย อ่าได้มิวแทง โอ้ย เอส เอ อาร์ ออกเป็นซาเชียนก็โอเคอยู่นะ สวยอยู่นะ เออ อ่ะปึ๊บ อ่ะนี่ลูนาโทน ปึ๊บปึ๊บบีดารุอ่ามิลาดเกตได้มิลาดเกตลอสปีเปอร์มิคารุเกะ อะไรอ่ะโอ้โห เรจิกิกัสแล้วก็ลาติโอสอ่าได้ลอสปีเปอร์ที่เป็นแบบวิงวับด้วยนะ นี่ คือเป็นอีกหนึ่งชุดอะที่แบบของใช้เล่นเยอะมากเลยนะของใช้เล่นเยอะเยอะแบบเยอะโคตรๆเลย อ่าต่อครับ เมรีฟ ปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่มีพระคาดมีลูกอมมีโคโรทอกอ่าอันนี้เป็น โดราเปียนนะครับผมสำหรับ deck ที่ไว้ anti มิวฟิวชั่นอ่า แล้วก็เป็นบีดารุแล้วก็เป็น อ่าคุซุเนะนะครับอ่าต่อเฮ้ยเดี๋ยวกี่ซองเนี่ย อ่ะเปิดโจ๊ะ ปึ๊บ โซล็อกบีป้า อ่าโมมิเมลอนคีตันบอกโอ้ยเซราโอล่า เอ้ยโอเคเซราโอล่าออกพี่หนึ่งยังขาดอยู่ในแฟ้มพอดีเลย <laughs> ออกพอดีอ่านี่ ดี เอ็น ซี ตัวนี้ก็เก่งครับแต่ก็งานวิจัยศาสตราจารย์โอ้ยแล้วได้เป็น พลังงาน เอส อาร์ แบบพลังจิต สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เออ อ่ะสองซองสุดท้ายแล้วสำหรับสองกล่องแรกของเรา อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บพาคุมปึ๊บ พัดหมุนวนปึ๊บ อ่า ได้โซโลอาร์ครับผม ตอนนี้ไอ้นี่ยังไม่ออกเลยนะ Radiant ยังไม่ออกเลยนะ Radiant ออกกล่องสุดท้ายเลยว่ะ Radiant ออกกล่องสุดท้ายเลย มันลุ้นว่า Radiant ที่อยู่ในซองนี้ จะเป็นตัวอะไรนะครับ มาดูกัน Radiant ในซองนี้จะเป็นตัวอะไรปึ๊บ อ่ะโซรัวเลจิ สติลคิวาวา ชิโรนะ อุ๊ย อะไรแวบๆละ อ่า แล้วก็เทือกเขาพายุ เป็นปึ๊บ โอ้ย เลคอซ่า เออ เลคอซ่าปึ๊บ อุ้ย <laughs> รูจาบู <laughs> ได้รูจาบูอ่ะ เออ ก็ ก็ <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเป็นมันนะรูจาบูนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับสองกล่อง เออ โอเค เนี่ย ถ้าเกิดว่าใคร เปิดอ่ะ บอกเลยว่า โอ้โห เปิดโคตรมันเลยนะกล่องเนี้ย เปิดมันมากนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่อยากซื้อครับโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับผม ชุดเสริม High Class จักรวาลแห่ง VSTAR เนี่ย สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนัดการ์ดนะครับผม Mega Plaza ชั้น ห้า เลยนะฮะ แล้วก็บอกเลยว่าชุดนี้เปิดไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าจะเปิดซองเดียวหรือเปิดเป็นกล่องแบบนี้ หรือจะเปิดเป็น carton เลยก็ได้นะฮะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันได้แน่ๆ คือ V V Star หรือ V Max หนึ่งซองมันได้หนึ่งใบ หนึ่งกล่องมันการันตีแน่นอน สิบ ใบ ซึ่งแบบโอ้ยเจ๋งมากๆเลย แล้วก็มีการ์ดเทรนเนอร์สำหรับใช้งานเยอะแยะมากมายดูดิเป็นตั้งเลยเนี่ย ตั้งใหญ่มากเลย นี่คือการ์ดเทรนเนอร์ใช้งานนะ เออ เกือบทุกใบใช้งานได้หมดเลยนะ เออ อย่าลืมนะครับผม ตอนนี้พี่หนึ่ง Up to Gu มีช่องทางให้ดูอีกหลายช่องทาง นั่นก็คือ TikTok Up to Gu อ่า เดี๋ยวดูทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง แล้วก็มีใน Shorts ด้วยนะ แล้วก็มีในแฟนเพจด้วย อย่าลืมเข้าไปติดตามชมทุกช่องทางกันเลยนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับในคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนั้น ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หนึ่งก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โหแม่งอลังการมากเลย สุดยอดมาก